สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิวัญญาเชื้อโชติชื่อเล่นพรีม ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 โรงเรียนอนุบาลพิบูลมังสาหารวิภาวิทยากร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดโฆษณาสินค้า ซึ่งเป็นหนึ่งในรายวิชาภาษาไทย โดยคุณครูเยาวลักษณ์ฉายผาดค่ะ สำหรับช่วงนี้กำลังเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งผิวของเราอาจจะแห้งแตกเป็นขุยได้ง่าย วันนี้หนูจึงจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวค่ะ นี่เลยค่ะ Nivea Extra White C&E วิตามินโลชั่นค่ะ เป็นโลชั่นบำรุงผิวที่มีส่วนผสมจากส้มและวิตามินซีเข้มข้น ซึ่งมีคุณสมบัติในการแก้ปัญหาผิวหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ และยังช่วยบำรุงให้ผิวชุ่มชื้น ดูกระจ่างใส เพียงลูบไล้ให้ทั่วเรือนร่างเป็นประจำเช้าเย็น เนื้อครีมเข้มข้น แต่ซึมซับเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะ มีกลิ่นหอมของส้มอ่อนๆ มีด้วยกัน 4 ขนาดคือ ขนาด 320 มิลลิลิตร ขนาด 180 มิลลิลิตร ขนาด 70 มิลลิลิตร และแบบซองพกพา 30 มิลลิลิตรค่ะ วันนี้หนูขอจบการพูดนำเสนอสินค้าไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมไปหาซื้อมาลองใช้กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ